ร้อน ร้อน
แรงเพื่อน
ร้อนมากเลยเพื่อน ทำไมโลกถึงร้อนวะ
เดี๋ยวนี้มนุษย์มันมันมักง่ายเพื่อนมันทิ้งขยะไม่เป็นที่ ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยทำให้เป็นสาเหตุของทำให้โลกร้อนเพื่อน
แล้วเรามานั่งทำอะไรตรงนี้วะ
เรามาลอยแกนกันเพื่อน
เอาไอ้แกน
เอ้ามันอยู่นี่เหรอวะ
เอ้าไม่นั่งทำเหี้ยอะไรตรงนั้นวะแล้วที่เรามีตั้งเยอะโอ้
เอาไม่เห็น โอ้
ควายเอ้ย
ครับ ทำไมโลกถึงร้อนครับ เอ้า เอาผิดด้านอ๋อโทษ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 เปลี่ยนเปลี่ยน ทำไมโลกถึงร้อนครับ ครับ คุณอมรินทร์รู้สึกยังไงครับกับการที่มนุษย์ของเราใช้ไฟพลังงานอย่างฟุ่มเฟือยครับ
ก็น่าเศร้านะครับโลกร้อนเพราะการใช้พลังงานอย่างฟุ่มเฟือยของมนุษย์ เราควรจะประหยัดพลังงานนะครับปิดไฟอะไรทุกครั้งนะครับใช่ไหมครับคุณลูกเกด
ครับผม
ผมว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้นะครับเออ
เฮ้ย หยุดครับใจดูดีครับ
เออ เออ แมนยูได้แชมป์แน่ครับเออ
เฮ้ย
ผมขอโทษ
ผมว่าเชลซีมากกว่าครับ
เออผมผมว่าผมว่าเราพอกันแค่นี้
โอเคครับ
ผมว่า
เอ่อ เป็ดใกล้สูญพันธุ์นะ
เออ อย่านอกเรื่องนะอย่านอกเรื่อง
อ๋อ โอเค
ผมว่าทุกคนต้องควรรักโลกกันนะ ไม่งั้นเป็ดจะสูญพันธุ์ใช่
เฮ้ย
ผมผมขอโทษใครเล่นไฟ
คุณมาเล่นอะไรครับ
ผมมาปิดไฟครับ
ทำกันดีๆครับ
ทำยังไงครับ
ไฟมันเสียนะ
นี่ครับ
Buddy, you're a make a big noise in the street, gonna be a big man some got mud on your you big dish, kicking your all over the singing we will, we will rock you.
ผมว่า อ่าแล้ว
เอานะครับในปัจจุบันนี้นะครับมนุษย์คนเราเนี่ยทิ้งขยะไม่ลงถังเนี่ยผมจะสอนวิธีทิ้งให้ดูนะครับนี่ครับอย่างแรกคุณต้องมีมือนะและมีใจนะเนี่ยคุณก็หยิบแล้วใส่ลงไปครับแค่นี้ครับมันไม่ยากเลยครับ
ทำ ทำแบบนี้ไหมครับ
ตอนนี้ครับ
บางครั้งครับคุณก็เล็งให้ตรงก่อนก็ได้ครับ
และนี่ก็คือสภาพของ ต้นไม้ที่ถูกตัดไปนะครับเป็นฝีมือของมนุษย์เรานี่เองเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับเพราะต้นไม้นี้จะช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ เป็นไฟต่ออะไรนะครับ
โอโซนครับ
เออใช่ครับ
แล้วคุณสภาพไหมครับสภาพตอนนี้ครับฝนตกนะครับถ้ามีต้นไม้จะเกิดอุทกภัยได้น้ำท่วมได้นะครับ
อ่าครับ โอเคครับ
เอาหนึ่ง
เอานะครับจากคลิปทุกคนที่คุณเห็นจากข้างต้นมานะครับ เห็นว่ามนุษย์ของเรานะครับใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองนะครับ ฉะนั้นเราควรจะช่วยกันลดพลังงาน และสร้างปลูกต้นไม้สีเขียวให้เรานะครับ ฝากทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
โอ้วันนี้เราสนุกกับงานแสดงศิลปะมาก และเราจะสนุกมากขึ้นยิปปี้ <laughs>
เป็นวันที่